ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส หนึ่ง สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำแหน่งครูกศน.ตำบลดังต่อไปนี้
สกรตำบลเหล่าอ้อยตั้งอยู่ หมู่ที่ สาม ตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวธนพรแสงใส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอร่องคำ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอร่องคำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลเหล่าอ้อยมีบุคลากรทั้งหมด สี่ คนประกอบด้วย นางสาวมารินีหวังตอครูผู้ช่วย นางสาวจรุวรรณศรีวิพันธ์ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นายชีวธันย์ ศรีแพงมูล ครูกศน.ตำบล และนายวรเดชตะการจันทร์ครูศูนย์การเรียนชุมชน
ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายชีวธันย์ ศรีแพงมูล อายุ ห้าสิบแปด ปี ภูมิลำเนาตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ จบการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์ บัณฑิต สาขาสุขศึกษาจากวิทยาลัยครูมหาสารคาม รับผิดชอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลเหล่าอ้อย
งานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาเข้าร่วมพิธีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการประถมนิเทศนักศึกษาทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีนักศึกษาเข้าร่วมตรงตามเป้าหมาย หนึ่ง โครงการอบรมความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกรอำเภอร่องคำ โครงการอบรมจริยธรรมนำพาคุณธรรมนำใจ ห่างไกลยาเสพติด จัดในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดป่าดงเมือง โครงการพัฒนาทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย จัดในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ธันวาคม ณ โรงเรียนร่องคำ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ บูรณาการสเต็มศึกษา จัดระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม ณ สกรอำเภอร่องคำ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาตามโครงการสกรกาฬสินธุ์เกม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาสกรร้อยแก่นสารเกม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้จัดการสอบกลางภาคภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ประจำภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนักศึกษา ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยใส่ใจจราจร ณ สกร.อำเภอร่องคำ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกร.อีสาน มหาสารคาม ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ มหาสารคาม วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เข้าร่วมโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดการสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สองถึงสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมการเรียนรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพ มีทั้งรูปแบบกลุ่มสนใจ มีทั้งหลักสูตร ห้า ชั่วโมงและ สิบ ชั่วโมง มีวิชาการทำไส้กรอกวุ้นเส้น การทำวุ้นแฟนซี และการทอผ้าพื้นเมือง งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมแต้มฝันเติมสีปูนปลาสเตอร์ กิจกรรมวาดภาพระบายสี และกิจกรรมโยนห่วงแจกของรางวัล ณ เทศบาลตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ หก ตุลาคม เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off การขับเคลื่อนโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต จัดณหอประชุมอำเภอร่องคำ วันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรามหาราช ณ หอประชุมอำเภอร่องคำ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ตุลาคม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการเงินบัญชีพัสดุ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ วันที่ หกถึงเจ็ด และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day วันที่ ห้า ธันวาคม เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ วันที่ สิบสอง ธันวาคม เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงจุดเน้น การดำเนินงานและการขับเคลื่อนงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาราชา อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ หกสิบแปด ณ หอประชุมโรงเรียนร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมวันถ่ายทอดสด เทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาล Field Day ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย จากสกรจังหวัดมุกดาหาร วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ต้อนรับคณะนิเทศ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ณ ตลาดอบต.ตำบลเหล่าอ้อย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เข้าร่วมพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศ เจ้าคณะตำบลชั้นเอก ณ บ้านกะยอม ตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ แปด มีนาคม ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสกร.อำเภอฆ้องชัย และโรงเรียนสำเริงวิทยา วันที่ สิบแปด มีนาคม เข้าร่วมจัดนิทรรศการทางวิชาการ กิจกรรมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับจังหวัด กลุ่มวิชาชีพ พวงกุญแจจากผ้า ในงานมหกรรมเปิดโลกการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.จังหวัดกาฬสินธุ์ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ สิบแปด มีนาคม ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตลาดสดบ้านนาเรียงหมู่ที่ สิบสอง ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดขยะ Zero Waste วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดขยะ Zero Waste ณ สกร.อำเภอฆ้องชัย ขอจบรายงานสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส หนึ่ง สอง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ